สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามานำเที่ยวบึงฉวากนะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าบึงฉวากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งทัศนศึกษา แห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ บึงฉวากนะคะจะเป็นสวนสัตว์ มีทั้งสัตว์น้ำ สัตว์บกนะคะ แล้วก็ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ก็จะส่วนแรกเลยค่ะ เป็นส่วนที่หนูชอบมากที่สุดนะคะ คือเกาะกระต่ายนะคะ เกาะกระต่ายนะคะ ก็จะเป็นส่วนของเกาะนะคะ จะอยู่ กลางระหว่างน้ำนะคะ มีสะพานเชื่อมนะคะ เกาะนี้ก็จะมีกระต่ายมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีให้อาหารกระต่ายด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อุโมงค์ปลานะคะ อุโมงค์ปลานะคะ ก็จะมีปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีคนที่แบบว่าดำน้ำนะคะ แล้วลงไปให้อาหารปลาด้วยนะคะ สามารถชมและถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ แล้วดูเหมือนจะมีพิพิธภัณฑ์ปลานะคะ สามารถดูปลาแล้วก็เขาจะสั่งบอกข้อมูลนะคะ ว่าปลาตัวนี้มาจากไหน มีแหล่งกำเนิดจากที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสายพันธุ์อะไรบ้าง แล้วก็เป็นส่วนของครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ก็จะเป็น จระเข้นะคะ หรือว่าครอคโคไดล์นั่นเอง ก็จะมีคนที่ทำการโชว์เกี่ยวกับจระเข้นะคะ ก็ ไม่ทราบว่าเปิดวันไหนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้ว แล้วก็มีส่วนสัตว์บกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้ ดูเสือดูแบบว่า ยีราฟ แพะแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่ามีเยอะแยะเลย มีชะมดด้วย แล้วก็มีสวนสัตว์ปีกด้วยนะคะ ก็อย่างเช่น นกเงือก นกแก้ว อะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นพวก แบ่งโซนเป็นโซนเป็นโซนไปนะคะ ถ้าจะไปบึงฉวาก แล้วก็ค่าคิดปกติที่ไม่ได้เข้าอุโมงค์น้ำก็ ถูกอยู่นะคะ ก็เป็นแหล่งที่ให้การศึกษาได้ดีนะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ จบกับการนำเที่ยวของบึงฉวากแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ